ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างกระโปรงทวิตหน้าสองจีบให้ดูกันนะคะ ค่ะ ทำตามได้เลยนะคะ เราจะวัดจากริมกระดาษเข้ามาค่ะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เราตีเส้นตรงเลยค่ะ ตีเส้นตรงเลย แล้วเราก็จะมาหานะคะ จุดสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ค่ะ สะโพกใหญ่เราได้ยี่สิบเรามาแบ่งครึ่งเป็นสะโพกเล็กเป็นสิบเซนค่ะ สิบ สิบก็เป็นยี่สิบค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ ตีตรงค่ะ ค่ะ เราจะมาหาความยาวนะคะ กระโปรงตัวยาวตัวนี้ได้ประมาณสิบเก้านิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระโปรงทวิตไม่ยาวมากนะคะ ค่ะ เราได้สิบเก้านิ้วเราตีเส้นตรงเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เราจะมาหาเส้นสะโพกนะคะ สะโพกตัวนี้ได้เก้าสิบเซนค่ะ บวกด้วยสามเท่ากับเก้าสิบสาม เก้าสิบสามหารสี่ค่ะ เท่ากับยี่สิบสามจุดห้าค่ะ เราได้ยี่สิบสามครึ่งค่ะ เราวัดเลยค่ะ ยี่สิบสามครึ่งตลอดเลยนะคะ นี่คือกระโปรงชิ้นหน้านะคะ ของการทวิตหน้า ค่ะ เราตีเลยค่ะ ตีตรงลงมาเลยค่ะ จุดนี้เราจะมาหาเอวกันนะคะ เอวตัวนี้เราได้สามสิบสองนิ้วค่ะ หารด้วย หารด้วยสี่ค่ะ เราหาจากสายวัดก็ได้นะคะ จะง่ายดี สามสิบสอง ก็ได้ หารสี่ ได้แปดค่ะ ได้แปดนิ้วค่ะ ค่ะ เราจะหาเอวตรงจุดนี้เลยนะคะ แปดนิ้ว เกตเราบวกสองเซนค่ะ สองเซน เราจะได้ตรงจุดนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะตีตรงเลย วัดโค้งมาเลยนะคะ วัดโค้งมาที่เส้นสะโพกเนี่ยค่ะ ตรงจุดนี้ ชายข้างค่ะ เราจะเป็นทรง เอ นะคะ เราจะออกจากจุดข้างสองเซนครึ่งค่ะ เราจะตีเลยค่ะ ตีมาที่นี่เลยค่ะ สองเซนครึ่ง เป็นทรง เอ ค่ะ ค่ะ จุดนี้เราจะหาเกล็ดนะคะ เกล็ดตัวนี้เราจะแบ่งครึ่งค่ะ ตัวนี้ แบ่งครึ่งค่ะ เราจะได้ตรงจุดนี้ ค่ะ ได้เนี่ยค่ะ เราหาได้แล้วนะคะ เราตีตรงเลยค่ะ เกล็ดเราจะตีมาตรงจุดนี้แล้ว เกล็ดได้หนึ่งเซนค่ะ หนึ่งเซน เกล็ดยาวลงมาประมาณสิบสองครึ่งค่ะ ตีลงมาเลยนะคะ สิบสองครึ่ง ค่ะ แล้วเราจะหาการหาทวิตนะคะ เราจะแบ่งครึ่งเนี่ยค่ะ เราวัดเลยค่ะ ได้สิบเอ็ดเซน เรา ตรงลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ สิบเอ็ดเซน ค่ะ เราตีตรงเลยค่ะ เราจะแยกทวิตนะคะ เราแยกทวิตประมาณยี่สิบเซนได้ค่ะ ทั้ง ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ แยกยี่สิบเซนค่ะ เราจะมาตัดกันเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ เราจะมาดูเอวกันด้วยนะคะเราจะมาปิดเกล็ดก่อนค่ะปิดเกล็ดตัวนี้ ข้างค่ะ ข้างเราลงครึ่งเซน ชิ้นหน้าเราลงหนึ่งเซนเราจะวาดโค้งๆเลยค่ะวาดตีขอบเพราะเราจะใส่เป็นขอบโค้งนะคะตัวนี้ค่ะเราได้แล้วเราตัดตรงจุดนี้เลยค่ะตรงนี้คือเส้นเส้นชายล่างนะคะตรงนี้ เราตัดตรงนี้ค่ะที่เราจะต่อเป็นทวิตได้ค่ะ เราตัดตรงเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วเราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นนะคะเราจะมาแยกเลยค่ะ จะมาแยกทวิตเลยนะคะนี่ชิ้นแรกที่เราที่เราได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราแปะก่อนนะคะ นี่ค่ะเราแปะการหาทวิตค่ะทวิตใหญ่ยี่สิบเซนค่ะ เราตีตลอดเลยนะคะยี่สิบเซน เราตีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่งนะคะยี่สิบเซนเราแบ่งครึ่งให้ได้เป็นสิบเซนค่ะ เราจะหาจุดกลางทวิตนะคะ ค่ะเราตีตรงลงมาเลยค่ะเราทวิตเราแยกแยกทวิต ยี่สิบเซนค่ะ เซน ค่ะตรงจุดนี้ เราจะตัดกระดาษส่วนที่เหลือหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็เอาส่วนของชิ้นหน้าค่ะ ที่เราได้นะคะคือจุดนี้ เราจะปิดเลยค่ะปิดอย่างนี้ มาชนกันตรงจุดนี้ค่ะทวิตนี่ค่ะ ตรงจุดที่ที่เราทวิตตรงสันกลางนี่ค่ะเราปิดเลยนะคะแล้วเราก็จะมาแปะค่ะ แปะตรงทวิตค่ะตรงทวิตที่เราทำ ตรงเส้นนี้ค่ะ เราแปะเลยค่ะแปะทวิตได้แล้ว ค่ะเราก็จะได้ทวิตแบบนี้เลยนะคะมันเราได้แล้วพอเราได้แล้วเราก็จับค่ะจับทวิตนี้ที่เราได้เรามาชนกันค่ะมาชนตรงจุดนี้ เส้นนี้ก็แปะก็รีดค่ะรีดทวิตตรงจุดนี้ มาชนกันตรงจุดกลางค่ะมาชนกัน ค่ะพอเราได้แล้วนะคะ เราตีเลยค่ะตีตรง แต่งชายค่ะแล้วเราก็ตัดค่ะตัดเส้นทวิตนี่ค่ะ ตัดเส้นทวิต ค่ะช่วงจุดเอวก็เหมือนกันนะคะเราจะตัดตามรูปนี้เลยค่ะตามรูปทวิตที่เราได้เลยค่ะ ที่เส้นเอวที่เราวาดนี่ค่ะเราจะได้เป็นเส้นทวิตแล้วส่วนมากทวิตนะคะถ้าเราจะเย็บติดก็ได้ค่ะไม่เย็บติดก็ได้เราก็เนี่ยค่ะเราจะวาดตามเกตนี้เลยนะคะเราจะเย็บตามเกตนี้เข้ามาเลย ตีตามเกตเนี่ยค่ะตีตามเกตเข้ามาแล้วเราก็จะเย็บติดตรงนี้ค่ะตรงลงจากจุดสะโพกเล็กค่ะประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะตรงนี้ตรงจุดนี้เราเย็บติดเลยค่ะตรงนี้ค่ะ เย็บติดค่ะ ตรงนี้คือทบหน้าทบหน้า ค่ะเนี่ยคือได้แล้วค่ะการที่เราทำเป็นกระโปรงทวิตค่ะตรงนี้เราเย็บติดตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเปิดนะคะเปิดข้างในนี่เป็นเปิดค่ะแล้วเราก็จะมีวิธีการวางผ้าให้ดูด้วยนะคะเนี่ยค่ะนี่คือกระโปรงทวิตที่เสร็จแล้วแล้วคือการทำเนี่ยค่ะขอบเราจะใช้เป็นขอบโค้งนะคะตัวนี้ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะนี่ค่ะคือกระโปรงทวิตค่ะ